สวัสดีครับอยู่ในเกม FC Mobile นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับสำหรับ Torres นะครับก็จะเอามาใช้นะครับยืนเป็นกองหน้าแบบคู่ดูนะครับ ก็หลังจากที่เล่นกองหน้านะครับเป็นตัวเป้าดูนะครับก็ถือว่านะครับทำงานได้ดีนะครับ ถ้ามีตัวนะครับจ่ายบอลนะครับให้นะครับถือว่านะครับทำงานได้ดีมากๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเล่นนะครับเน้นแค่โหมดนะครับเป็น เมเนเจอร์ เป็นหลักนะครับสำหรับ ช่องผมนะครับก็เน้น เมเนเจอร์ นะครับ ในระบบนะครับที่จะใช้งานในวันนี้ก็จะเป็นนะครับ 4222 นะครับเป็น Playmaker 2 ตัวนะครับ แล้วก็กลางตัวรับนะครับ2ตัวนะครับ เป็นระบบที่ถือว่านะครับพอใช้งานแต่ว่าผมอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับสำหรับการใช้งานแบบ ระบบนี้นะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นนะครับ ในตำแหน่งนะครับมันจะอาศัยนะครับ การเซตบอลกันมากกว่านะครับเพราะว่ามันไม่มีปีกนะครับ ตัวปีกมันไม่มีนะครับ ก็ให้ดูนะครับสำหรับ กองหน้านะครับที่จะยืนคู่กันนะครับ ก็ดู Torres นะครับ เป็นกองหน้านะครับที่ถือว่านะครับตอนนี้ก็ความเร็วเบอร์ต้นๆแล้วนะครับ พลังงาน4ดาวขึ้นครับเล่นกองหน้าถ้า skill 4ดาวนะครับ skill นะครับแทบจะมีทุกอย่างนะครับที่จะเป็นไปได้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับ เท้า4-5นะครับแต่ก็ยังดีนะครับ นี่นะครับ status นะครับฝีเท้าได้นะครับฝีเท้าถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆในตอนนี้นะครับ ความเร็วนะครับการจบสกอร์นะทุกอย่างได้นะครับ การส่งบอลนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากการเลี้ยงบอลก็แบบสุดๆนะครับ ส่วนค่าเกมรับอาจจะต่ำหน่อยแต่ ค่า การโหม่งนะครับถือว่าดีแล้วก็สภาพร่างกายนะครับดีมากๆนะครับในตำแหน่งกองหน้านะครับ คือมีร่างกายแข็งแรงมากนะครับ แล้วนะครับอีกตัวนะครับที่ยืนคู่กันนะครับก็จะเป็นนะครับพี่ฟานนะครับ มาโก้นะครับฟานบัตเทนนะครับ พลังงาน4ดาวครึ่งเหมือนกันนะค่า skill นะครับ4ดาวแต่ว่าผมถนัดตัวนี้แต่ว่าตัวนี้นะครับความเร็วมันจะน้อยไปหน่อยนะครับ ในตอนนี้นะครับแต่ก็นะครับพอนะครับ สามารถผ่านคู่แข่งได้นะครับแต่จะลำบากหน่อยนะครับ ค่า status นะครับมันจะเหมือนตัวแบบไม่ยืนนะครับเป็นตัวล่ออย่างเดียวนะครับ จะยืนทำเกมนิดๆนะครับ ความเร็วได้นะครับการยิงได้การส่งบอลได้เลี้ยงได้นะครับค่าเกมรับอาจจะไม่สูงนะครับปะทะไม่ได้นะครับแต่ลูกมงดีนะครับ สภาพร่างกายนะครับจะอ่อนกว่า Torres นะครับ ตัวผู้เล่นอื่นๆนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับบางคนก็เอาไปเล่นอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ ตัวผมนะครับคือ ในตอนนี้นะครับจะอ่อนตรงฟิลิปลามนะครับ มันจะมีนะครับเรื่องเกมรับหน่อยๆนะครับส่วนสูงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังไม่มีนะครับ งบจะเสริมหรือว่าจะอัพนะครับตอนนี้ก็ เน้นนะครับเป็นตัวลุกมากกว่านะครับทดสอบนะครับบางตัวก็ถือว่านะครับพอใช้งานได้ผมก็ปล่อยก่อนนะครับ ระบบที่จะใช้งานในตอนนี้ก็น่าจะเซตเหมือนเดิมได้นะครับ เอาประมาณนี้นะครับเน้นเกมลุกเลยนะครับ เซตนะครับ เอาแบบ จ่ายบอลหน่อยนะครับ ก็เน้นอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับ2131นะครับ2121แล้วก็จะเซตแบบประมาณนี้นะครับคือ ดันไว้ประมาณนี้นะครับเป็น ระบบเซตมาตรฐานนะครับแล้วก็เวลาดูในเกมก็ดูอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ การเล่นนะครับบางทีก็มันจะ ได้แก้นะครับแก้ตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเล่นนะครับแบบ ออโต้นะครับบางทีมันก็ชนะได้นะครับบางทีมันเจอคู่แข่งที่ถือว่านะครับ บางตัวเราก็อาจจะแพ้ทางหรือว่าโดนอะไรไปนี้แหละครับมัน จะลำบากหน่อยแต่ว่า มันก็มีวิธีนะครับถ้าเล่นนะครับแมตช์ต่อแมตช์นะครับก็สนุกดีนะครับผม มีเวลาผมก็จะดูนะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับ AI ใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับ คู่ต่อสู้นะครับที่แข็งๆนะครับ มีเชฟเชนโก้นะครับตัวนะครับร่างทองตัวนั้นนะครับที่อันตรายนะครับ นี่นะครับการเซตบอลก็ จะไม่มีอะไรมากนะครับนี่ครับ โดนนะครับโอ้โหโดนปะทะเลยนะครับ โตเลสโดนแย่งนะครับนี่นะครับเอาคืนได้นะครับ โอ้โห เหมือนตัวนะครับจะไม่เมตาแต่ สภาพร่างกายเขาดีนะครับ นี่นะครับโดนนะครับ น่าจะ ความเร็วไม่ทันนะครับ แต่ดูนะครับดูตอเลสนะครับ นี่จูดนะครับ อันตรายนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตอเลสมันจะไม่ยืนนะครับเป็นแบบ ตัว สไตรเกอร์นะครับเป็นตัวเป้าเท่าไหร่นะครับ จะยืนลงมาต่ำหน่อยนะครับ ก็เล่นหน้าคู่แต่มันจะต่างกันนะครับ คือบางตัวนะครับเกมรับนะครับอาจจะไม่ดีแต่ก็บางทีก็ไม่ยืนนะครับ อยู่ตรงหน้านะครับจะมาเซตบอลนะ เอาแล้วนะครับ ได้ประตูมานะครับ จากกองหน้าคู่นะครับเขาจะเซตบอลเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะถือว่ายิงได้นะจะฉีกกระชากไปเป็นปีกนะครับ ให้ตัวนะครับตัวรับเติมขึ้นมาได้นะครับรอยคีนนะครับ ก็เป็นตัวที่ถือว่านะครับเป็นตัวรับผมในตอนนี้ที่ถือว่าทำงานดีนะครับ ลงมาทำเกมรับด้วยนะครับ นี่นะครับ เอายังไงดีนะครับ ไม่มีตัวเลยนะครับ ก็แปลกดีนะครับตัวผู้เล่นบางตัว เล่นได้นะครับแบบ ถือว่าดีมากนะครับ ตัวนะครับไม่ใช่เมตาด้วยนะครับ น่าจะอ่านชื่อไม่ค่อยถนัดนะครับมัน เขาเป็นนะครับตุรกีนะครับ นี่นะครับ ฉีกไปนะครับ แล้วก็กดนะครับหายนะครับ ถือว่านะครับเอาประตูคืนมาได้เร็วนะครับ ก็มาจากการทำงานนะครับของฟานบัตเทนนะครับ นี่นะครับ เป็นกองหน้าตัวทำเกมนะครับ แต่ว่าตอเลสนะครับยัง ผลงานยังไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็การเล่นนะครับหน้าคู่มันก็จะต่างไปนะครับ คือบางตัวนะครับเล่นหน้าคู่มันจะ ไม่เหมือนกันนะครับบางตัวก็เล่นได้นะครับบางตัวนะครับไม่ถนัดหน้าคู่นะครับ บางตัวนะครับถนัดตัว เป็นหน้าตัวเดียวนะครับหน้าเป้านะครับ อุ้ย เหมือนนัดนี้นะครับเขาไม่อยากให้ผมชนะนะครับ โดนลูกแปลกๆเยอะเลยนะครับ ทำยังไงนะครับโดนขนาดนั้นนะครับนี่มุมปิดนะครับ แต่ว่ายิงออกมาแบบนี้ได้นะครับ ครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห ฟานเหมือนเดิมนะครับ ตัวตอเลสนะครับยัง คิดว่าจะจ่ายให้ตอเลสนะครับตอเลสวิ่งทำทางมาครับดึงตัวมาได้นะครับ มีหน้าที่นะครับเหมือนตัวดึงตัวประกบนะครับแต่ยังไม่ได้ยิงนะครับยังไม่ได้จ่ายด้วยนะครับผลงานอาจจะไม่ดีนะครับ แต่ก็ลองอีกแมตช์หนึ่งได้นะครับ โอ้โหยืนโดนบิดนะครับ ว่าโดนนะครับ นี่นะครับโดนนะครับ โดนดึงนิดหน่อยนะครับ มาดูนะครับ เปิดมาแบบนี้นะครับ โอ้โหเกือบนะครับ เกือบได้แอสซิสต์สุดสวยนะครับแต่ก็ นี่นะครับก็วิ่งบีบๆบ้างนะครับแต่ ก็ไม่ได้ทำแบบหน้าที่นะครับเกมรับเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยืนนะครับบางทีก็ลงมานิดๆนะครับ โอกาสเสมอเยอะนะครับ ดูนะครับวิ่งนะครับจะกระชากได้ไหมนะครับ น่าจะลำบากหน่อยนะครับ โอ้เกือบนะครับ เกือบได้นะครับ ผลงานจะไปตกที่ฟานนะครับฟานจะได้เยอะกว่านะครับตัว ตอเลสนะครับยังผลงานอาจจะไม่ดีนะครับ ถ้าเทียบโอกาสก็ไม่ต่างกันมากนะครับ นี่นะครับตอเลสไม่ได้นะครับโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ ฟานนะครับ2แอสซิสต์นะครับ1ประตูนะครับ Man of the Match เลยนะครับ แต่ก็ถือว่านะครับ เล่นคู่กันได้นะครับ ทำให้นะครับเกมลุกก็ถือว่าได้นะครับ แต่อาจจะ ยังแสดงผลงานออกมาไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอดูเข้าไปนะครับอีกแมตช์หนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะลองนะครับ เน้นนะครับเซตบอลนะครับ จ่ายบอลเปิดบอลเพิ่มแบบเยอะๆดูนะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้นะครับ แข็งทั้งทีมเลยนะครับเอาตัวรับไปถึงตัวลุกนะครับ แข็งมากนะครับ มาดูว่าจะไหวไหมนะครับ ซีดานมาใหม่ด้วยนะครับร่างใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ก็ชิโน่นะครับความเร็วสูงนะครับ นี่นะครับเจอของแข็งนะครับ เร็วนะครับตัวนั้นนะครับ ชิโน่เร็วนะครับ แล้วก็ AID ด้วยนะครับ ต้องมาดูนะครับนี่ครับได้บอลนะครับจะจ่ายนะครับ ก็โอกาสนะครับมีโอกาสดีนะครับแต่ว่า ถ้าพลาดนิดเดียวนะครับโดนเลยนะครับ คู่ต่อสู้นะครับยืนกันเยอะมากนะครับ นี่ตัวซีดานลงมาตามด้วยนะครับ เบลนะครับเร็วนะครับ แต่ว่า ถ้าเอาตรงๆนะครับก็พอๆกันนะครับกับตัวแบ็คผมนะครับ นี่ครับ ขึ้นเกมลำบากนะครับเจอโอ้ เปลี่ยนเร็วนะครับ เหมือนเขาก็อยากจะชนะนะครับแต่ว่า เขา ทำบอลนะครับมันช้านะครับ ถ้าผมยิงได้นะครับโอกาสชนะก็มีนะครับนี่ครับ ตัวนะครับ การเซตบอลผมก็ไม่เร็วนะครับ จะเซตทีละน้อยนะครับ โอ้โหเกือบเล่นท่ายากนะครับ เอาแบบเปิดมาหน่อยนะครับ ต้องการนะครับ สปีดบอลที่สูงแล้วก็เปิดเลยนะครับ จำเป็นนะครับ ถ้าโดนยิงนะได้เละเลยนะครับนั่นนะครับโดนเข้าไปแล้วนะครับ คือเขาจะอันตรายนะครับเวลาอยู่นอกกรอบนะครับมันอันตรายมากนะครับ นี่นะครับ ประกบไม่ทันนะครับนี่ครับ อีกนิดเดียวนะครับไม่ทันนะครับ ถ้าได้บอลพอดีนะมันน่าจะได้นะครับ โอกาสมานะครับโอ้โห เอาตัวรอดไปได้นะครับ ก็โดนไปแค่ประตูเดียวนะครับแต่ ผลงานนะครับ เหมือนจะยังไม่ดีนะครับบางทีก็ระบบนี้อาจจะไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวไปลองระบบอื่นดูนะครับ โอกาสน้อยมากนะครับ ได้บอลแต่ก็ยังไม่ดีนะครับเดี๋ยวลองระบบใหม่ดูนะครับอันนี้ก็ เซตระบบนี้ดูนะครับเดี๋ยวมีระบบใหม่นะครับลองดูนะครับแต่ละระบบนะครับ แต่ว่าระบบนี้นะครับเหมือนจะทำงานนะครับไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับกองหน้าคู่นะครับแบบต่อเลนนะครับ วันนี้ก็รีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ